สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์ 1 ตัวนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวพร้อมกับตัว Mac mini นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือสาย Thunderbolt 5 นะครับ ตัวนี้สาย Thunderbolt 5 นะครับ ก็จะมีขนาด 1 เมตรนะครับ ตัวนี้ที่เพิ่งเปิดตัวมา ก็มาดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ ข้างๆก็จะมีบอกสเปคไว้นะครับ คร่าวๆนะครับ สายตัวนี้นะครับจะเป็นสายที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว Thunderbolt 4 ที่ผลิตที่จีนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง Thunderbolt 4 นะครับ ขนาด 1 เมตรเท่ากันนะครับ ขนาดตัวกล่องก็ไม่มีความแตกต่างนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากันเลยครับ ด้านหลังนะครับก็ จะบอกสเปคนะครับเหมือนกันครับ มีขนาด 1 เมตร ครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีเขียนเป็นภาษาไทยบอกด้วยนะครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกับสาย Thunderbolt 3 ได้นะครับ ซึ่งสเปคหลักๆนะครับ ก็จะแตกต่างกันที่เรื่องความเร็วของการ Transfer Data นะครับ แล้วก็ เรื่องกำลังไฟที่รองรับสูงสุดนะครับ ตัว Thunderbolt 5 นะครับ จะรองรับที่ สูงสุดนะครับ 240 วัตต์ครับ ส่วนตัว Thunderbolt 4 นะครับ จะรองรับที่ 100 วัตต์นะครับ สูงสุด เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในกันก่อนนะครับ ว่าในกล่องนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ ในตัวกล่องครับ แกะออกมาก็จะเป็นกระดาษนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กระดาษเกี่ยวกับสเปคต่างๆนะครับความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสายกันต่อนะครับ สายก็จะ อยู่ในกระดาษแบบนี้ครับ สามารถดึงออกได้เลยนะครับ มี2ข้างนะครับ แล้วก็ดึงสายออกได้เลย ตัวสายเป็นสายถักสีดำนะครับ ค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับ ตัวหัวของสาย Thunderbolt 5 นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นหัวที่เป็นโลหะนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว Thunderbolt 4 ที่หัวยังเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า ตัวหัวของเขานะครับ จะเป็นโลหะสีดำออกด้านๆนะครับ ส่วนสายก็เป็นสายถักสีดำนะครับ เส้นคล้ายๆเดิมนะครับ จะเหมือนกับ Thunderbolt 4 ครับ ก็ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ ส่วนที่ตัวหัวนะครับ จะมีเลข 5 อยู่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยว ซูมนิดนึงครับ โอเค ขออนุญาตซูมนะครับ อาจจะเบลอนิดนึง โอเคครับ ก็ถ้าซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ดูชัดๆก็จะมีเลข 5 นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Thunderbolt 5 นะครับ เป็น ลักษณะที่เป็นยิงเลเซอร์นะครับ อยู่ที่ตัวที่เป็นโลหะนะครับ ที่เป็นตัว Type C นี่ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ มีทั้ง2ด้านเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนิดนึงครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับ มีเลข 5 ทั้ง2ข้างนะครับ ส่วนขนาดสายนะครับ ก็เป็นสายถักคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ฟีลการจับก็เหมือน Thunderbolt 4 เลยครับ ตัวนี้ ส่วนตัวคิดว่าไม่มีความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวเอามาลองเทียบกันดูนะครับ กับ Thunderbolt 4 เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Thunderbolt 4 กับ 5 นะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นThunderbolt 4 ครับ ขวาจะเป็น 5 นะครับ ลักษณะสายจะไม่ค่อยต่างกันนะครับ จะเห็นว่าขนาดเท่าๆกันเลยครับ ส่วนขนาดหัวนะครับ Thunderbolt 5 จะมีความใหญ่กว่า 4 นิดนึงนะครับ ส่วน 4 อย่างที่เห็นครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ 5 จะมีความใหญ่กว่านิดนึง ครับ ส่วน มองจากด้านบนก็ไม่ต่างนะครับ ถ้ามองจากด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่า มีความยาวกว่า 4 นิดหน่อยครับ เนี่ยครับ มาดู ขนาดของสายนะครับ สายก็มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เป็นสายถักสีดำนะครับ คุณภาพ ดีเลยทีเดียวครับ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ หัวจะเป็นโลหะนะครับ อีกอันนึงจะเป็นพลาสติกครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนสัญลักษณ์ Thunderbolt ก็มีทั้ง2อันนะครับ ก็คือ 4 ก็มีเหมือนเดิม 5 ก็ยังมีอยู่ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมาลองทดสอบให้ดูนะครับว่ากำลังการชาร์จไฟเนี่ยมีการแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก Thunderbolt 4 ก่อนนะครับ ซึ่งเสียบจากตัว แท่นชาร์จของ Anker นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟ Type C ได้ที่สูงสุด 140 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตามสเปค Thunderbolt 4 นะครับ จะวิ่งที่ไม่เกิน 100 วัตต์นะครับ สูงสุด ซึ่งตัวหัวชาร์จนี่รองรับ เกินอยู่แล้วนะครับ ได้ที่ 140 วัตต์ แต่ว่าจะมาคอขวดที่ตัวสายนะครับ จะเห็นได้ว่ามัน ชาร์จอยู่ไม่เกิน 100 วัตต์นะครับ นี่ครับ maximum อยู่ที่ 95 96 นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ให้ดูจากทั้งตัวอุปกรณ์ชาร์จนะครับ นี่ครับ พอร์ต C1 นะครับ ก็จะเห็นอยู่วิ่งอยู่ประมาณ 96 วัตต์นะครับ สูงสุดนะครับ ก็ เต็ม max เลย นี่ครับ เสียบชาร์จกับตัว power bank ของ Anker นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็รับขาเข้าอยู่ได้ที่ 140 วัตต์เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Thunderbolt 4 เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ Thunderbolt 5 กันนะครับ ว่า จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ก็เสียบที่รูเดิมเลยครับ พอร์ต C1 นะครับ แล้วก็ไปต่อชาร์จเข้าที่ power bank นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟจะค่อยๆขึ้นมานะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าพอร์ต C1 ขาเข้านะครับ ไฟจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ สังเกต ไฟนะครับจะขึ้นเกิน 100 วัตต์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตามสเปคของเขาก็คือได้ 140 วัตต์นะครับ ก็ได้เกือบเต็มนะครับ ขาเข้านะครับของ power bank รับได้ที่สูงสุด 140 วัตต์นะครับ ส่วนสายของ Thunderbolt 5 นะครับ จะจ่ายไฟได้สูงสุด 240 วัตต์นะครับ ซึ่ง ทางผมไม่มีอุปกรณ์ test ที่ถึง 200 วัตต์นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ มี 140 วัตต์ครับ สูงสุด ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าสาย Thunderbolt 4 กับ 5 เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ในเรื่องของกำลังไฟก็แตกต่างกันที่ Thunderbolt 4 ครับ จะได้ที่ 100 วัตต์นะครับ ส่วน Thunderbolt 5 ก็เต็มที่เลยครับ 240 วัตต์ครับ Maximum นะครับ นี่ครับ ให้ดูกันอีกทีนึงครับ ถ้าตัวนี้ถ้ามีการจ่ายไฟที่สูงๆนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นสายฟ้านะครับ 2 อันแบบนี้ครับ กระพริบ แสดงว่าจ่ายไฟที่กำลังไฟสูงสุดนะครับ ตัวนี้สำหรับแท่นชาร์จของ Anker นะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับว่ามันจ่ายไฟได้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับที่ตัว power bank ก็รับได้สูงสุด 140 วัตต์นะครับ สายก็ เกินอยู่แล้วครับ สายเรา ได้ 240 วัตต์สูงสุด ก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เป็นการ อัปเกรดขึ้นมาจาก Thunderbolt 4 ที่ ได้แค่ 100 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็มาถึง 240 วัตต์กันเลยทีเดียวครับ นี่ครับ หัวจะเป็นโลหะนะครับ ส่วนการ Transfer Data นะครับ Thunderbolt 4 จะอยู่ที่ 40 Gigabit per sec นะครับ ส่วน Thunderbolt 5 นะครับ เขาจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3 เท่านะครับ จะเป็น 120 Gigabit per sec นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ เปรียบเทียบให้ดูครับ ก็ไม่มีความต่างครับ ส่วนราคาก็เป็นราคาของช็อปไทยนะครับ อยู่ที่ 2,490 บาทนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อจากทาง Apple Store นะครับ แล้วก็ไปรับที่สาขา Central World นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าหากถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ